แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ได้ครับ
ครับ What time is prime time สวัสดีครับพวกเรา Prime Time
มาเจอกันครั้งแรกเนาะอยากให้แบบแนะนำตัวทีละคนก่อน
ได้ครับได้ครับมาเริ่มจาก
ครับ เริ่มจากทางซ้ายแล้วกันครับ
ได้
โอเค
สวัสดีครับเพลงไทยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับโอครับผม
ครับผมชูหลุนนะครับ
ครับผมเคนทูนะครับ
เจนครับ
ผมโอมนะครับ
เป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานเนาะกับ Y Capital
ครับ ใช่อันนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่มาร่วมงานนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ
ใช่
ใช่มีพี่ๆศิลปินมากมายเลยเนาะ
ต้องขอบคุณทางฟีดมากๆใช่คือเราเคยไปสัมภาษณ์สื่อของ FEED มาหนึ่งครั้งแล้วทาง FEED ก็แบบให้โอกาสเราว่าถ้าเกิดมีงานเนี่ยจริงๆหลายเดือนแล้วเนาะตั้งแต่เราเดบิวต์แรกๆเลยนะครับเขาให้โอกาสเราในการมางานในวันนี้เขาบอกว่าน้องๆมาเล่นนะเดี๋ยวพี่จัดงาน
ใช่ ใช่
ขอบคุณ FEED มากๆครับครับ
ครับผม
ตอนนี้เราเดบิวต์กันได้นานแค่ไหน
ซิงเกิลแรกของเราปล่อยไปประมาณ2 เดือน 2เดือนกว่าๆครับ
2 เดือนครับ
โอ้ใหม่ๆแบบใหม่
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ใช่
วันนี้มีการขึ้นเวทีครั้งแรกของเราได้เลยไหม
อ๋อ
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 ไม่ครับ
ไม่
ไม่ครับ
ผม
จริงๆนี่เป็น stage ที่หลาย stage แล้วฮะ
ร้านเสร็จแล้วครับใช่
แต่กับ FEED เนี่ยครั้งแรกเลย
ใช่
อย่างวันนี้ก็มีเขาเรียกว่าร้องเพลงสามเพลงเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีวิธีคัดเลือกเพลงมายังไงครับเรา
ก็อย่างเพลงแรกของพวกเรานะครับก็เป็นเพลงเดบิวต์ของเราชื่อเพลงว่าชั่วโมงพิเศษนะครับหรือ
ครับ
Time to Love นะครับเพลงที่2เนี่ยก็เป็นเพลงดึมๆของคุณเจฟซาเตอร์ครับแล้วก็เพลงที่3เป็นเพลงต้องชอบแค่ไหนของ PRETZELLE
เพเซล
เป็นพี่สาวของพวกเราเป็นค่ายเดียวกับพวกเราครับ
ใช่ใช่ใช่
อย่างวันนี้เนาะ part ของ FEED ก็จะมีเรื่องของ T-Pop กับซีรีส์วายเนอะอย่างตอนนี้
ครับ
T-Pop กำลังแบบว่าโอ้โหกำลังเติบโตเลยเราก็เป็นน้องใหม่ยังไงบ้างเอ่ย
จริงๆเคนก็จริงๆเคนเคยเล่นซีรีส์เหมือนกันนะครับซีรีส์วายก็วันนี้มีโอกาสได้มาเวทีนี้ในฐานะใหม่ฐานะของศิลปิน T-Pop วง PRIMETIME นะครับก็รู้สึกว่าดีวงการการแสดงของพวกเราเนี่ยเริ่มเติบโตขึ้นทั้งซีรีส์ทั้ง T-Pop นะครับก็ยินดีมากๆครับขอให้ดังมากขึ้นทุกวงการเลยครับ
แล้วมี T-Pop รุ่นพี่ที่เราแบบว่า
คุณชอบไอดอลอะไรอย่างนี้
โอ้แน่นอนแน่นอน
มีไหม
จริง
อ่ะไล่กลับมาจากทางนู้นบ้าง
เริ่มที่ไหนก่อนเนี่ย
อ้าวทำไมโอเค
เดี๋ยวหมดนะถ้าเกิดเริ่มหลังอะ
ก็ จริงๆผมอยากขึ้น stage กับพี่ PRETZELLE ครับผม
ป๊อปวงไหนใช่ไหม
ที่ป๊อป
ที่เราชอบเพลงเข้ามา
ใช่
ครับผม
ผมอยากขึ้นกับPERSES ครับ
โอ้
เจอกัน
เจอกันแล้ว
ผ่าน
แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้น stage กัน
ของเคนจริงๆก็เหมือนโอมนะครับจริงๆกับพี่ PERSES เหมือนกันครับใช่
ครับผมอยากร่วมงานกับ PROXIE ครับคือเราเจอกันตามงานบ่อยแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ร่วมงานกันถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันก็คงจะดีครับ
ผมก็คล้ายๆกันครับผม PROXIE ครับผมเขาเป็นค่ายที่เอ้ยวงที่ผมชื่นชอบ
ส่วนของผมเนี่ยอยากร่วมงานกับพี่พีพีกฤษฏ์ครับ เพราะว่าเคยร่วมงาน
เหลาหน่อย
เคยร่วมงานในฐานะแดนเซอร์มาก่อนกับพี่พีพีแล้วก็ อยากแบบวันนี้เราได้แบบเป็นศิลปินแล้วเราอยากขึ้นเวทีกับพี่พีพีในฐานะศิลปินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มาเรางงหมดเลยนะนี่คือฉีกแนว
ฉีกแนวฉีกแนว
<laughs> ฉีกนิดนึงแต่ก็ T-Pop เหมือนกัน แล้วก็ซีรีส์วายด้วย
แล้วต่อจากนี้เรามีซิงเกิลแรกนะที่เดบิวต์ไปแล้วแล้วเรามีแผนอะไรยังไงบ้างเอ่ยงาน
เพลงสองเพลงสองใช่ไหม
อ๋อซิงเกิลสองกำลังมา
ใช่ครับตอนนี้ก็เตรียมตัวกันอยู่กับซิงเกิล2ของพวกเรานะครับ
ก็
ปีนี้แน่นอนครับปีนี้แน่นอน
ได้ฟังแน่นอน
เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วนะ
ใช่ครับเร็วๆนี้ครับ
รอดูได้เลย
นะครับเพลงเตรียมไว้ถึงขั้นไหนแล้ว
อันนี้อยู่ใน process แบบเริ่มต้นมาแล้วครับ
ตึ๊ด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 
ใช
เรียกได้ว่า
่
ใกล้
แล้วอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
แล้วงั้นก็ spoil ได้แล้วแนวไหนยังไงบ้าง
<laughs> ก็จะเป็นแนวป๊อป อาจจะไม่เร็วมากเท่ากับเพลงเดบิวต์ของพวกเราครับ
ฟังง่ายขึ้นนะ
ใช่ฟังง่ายขึ้นน่ารักสดใส
เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ได้เห็นมุมมองใหม่ๆของพวกเราเพราะเพลงแรกเราแบบว่ามีตึงๆเท่ๆใช่ไหมครับเพลงนี้จะแบบว่าเห็นความน่ารักมากขึ้น
ใช่ครับ สนุกสนานมากขึ้น
กับพวกเรา PRIMETIME ใช่
สีสันมากขึ้นด้วยไหม
อะไรนะครับ
สีสันมากขึ้นด้วยไหม
จริงจะ
ก็อาจจะสีสัน
อาจ
น่าจะ
มากขึ้น
จะสาน
สีสัน
ความเป็นตัวเรามากขึ้นนะ
ใช่
Feedback ของซิงเกิลแรกเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย ได้แบบว่าติดตามดูไหมเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ยอดวิวล่าสุดอยู่ที่ประมาณ300,000ครับ
อ๋อ
ก็แล้วก็พวกเราก็รู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่ออกงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามีคนรู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆใช่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เราออกงานนะครับแล้วก็ยอดวิวก็ค่อยๆขยับตามไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้เหมือนกันก็ดีใจเนาะพวกเราก็
ใช่ใช่ ดีใจ
เกินคาด
พยายามแบบทำออกมาเพื่อสิ่งนี้
งั้นเรามีไหมเราอ้อนแฟนๆหน่อยว่าขอล้านวิวเดี๋ยวมีอะไรพิเศษ
เออ
ไหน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 น้องเจมส์อ้อนน้องเจมส์อ้อนเลยน้องเจมส์อ้อนเร็วๆ
อะไรครับอ้อนแฟนคลับเหรอครับ
ใช
อ้อนหน่อยครับอ้อนห่น่อยครับ
ไอ้นี่พามหน่อย
ขอสักล้านวิวเร็วฮานูเลิฟ
สวัสดีครับชาว Anytime ผมเจมส์สุดหล่ออบอุ่นนะครับ
สุดหล่อจอมแก่น
ก็อยากจะฝากพวกเรา PRIMETIME นะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะครับพวกเราก็เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์นะครับเป็นตัวเล็กๆน่ารักน่ารักกำลัง
ครับผม
จะโตนะครับผมใช่แล้วก็ฝาก
เติบโตเติบโต
ซิงเกิล2ของเราด้วยนะครับจะมาเร็วๆนี้แน่นอนครับผม
อ่า ใช่
ครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ